สวัสดีครับทุกคนฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yib worawat นะฮะและ อี พี นี้ฮะทุกคนบังเอิญว่าผมนะฮะเปิด YouTube แล้วไปเจอ ช่องช่องหนึ่งนั่นก็คือช่องของน้องเอวาฮะ
พูดในคลิปว่าบันไดใหญ่กว่าบ้านแม่
ฮะและผมได้ไปออกในช่องของน้องเอวาด้วยฮะหลายคนสงสัยว่าน้องเอวาคือใครน้องเอวาก็คือเอวาหกฉากครับจารย์นะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวปนบันมีรัภุชงค์ชื่อเล่นชื่อเอวาฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ
นะฮะอยู่ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคลิปนี้เป็นยังไงฮะที่ผมได้ออกช่อง
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ yib worawat ครับ
วันนี้สนุกไหมคะพี่ยิบวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทั้งวันแล้วครับผมสนุกทั้งวันเลยครับ
ก็อยากให้พี่ยิบนะคะรีวิวหน่อยค่ะเกี่ยวกับเอวาตั้งแต่วันแรกที่เจอจนถึงวันนี้
น้องเอวาน่ารักมากครับผม แต่ว่าประทับใจอีกวันหนึ่งนะฮะน้องเอวาแบบบอกว่าพี่ยิบหนูเมื่อยขามากหนูขอขี่หลังหน่อยได้ไหมน้องเอวาถามว่าหนักไหมพี่อยากบอกบอกว่าหนักฮะหนักฮะ
อ่ะพี่ยิบขี่หลังรอบนึงไม่อยากได้ แบบนี้เลย บอกแล้วที่นี่ทุกคนน่ารักมากนะคะ เป็นบ้านเป็นครอบครัว
ถามว่าหนักไหมหนักมาก
นะ ขอบคุณค่ะพี่ยิบขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปขอบคุณคน
ครับผมครับ
ครับผมเป็นไงบ้างฮะดูจบไปแล้วนะครับน้องเอวาเนี่ยเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยคิดดูว่าแบบอ่ะ บ้านของน้องเอวาเนี่ยสิบสามชั้นอย่างเงี้ยเป็นแบบทายาทของทิฟฟี่ซาร่าเงี้ยแต่แบบเขาไม่ถือตัวกับเราเลยแบบน้องเขาน่ารักมากนะฮะก็ขอบคุณน้องเอวานะครับที่ให้พี่ไปออกช่องนะฮะขอบคุณมากครับแบบเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะฮะและบายครับ